ครับใครที่หารูปไปแปะข้างขวานะครับ ไปแปะข้างห้องเรานะครับ เราไปหา PowerPoint สวยๆ ไปดูงาน PowerPoint เรากี้นี้ ปึ๊บที่เราหาไปแล้วนะครับ ที่มาหาไปแล้วปุ๊บ ที่คิดว่าสวยเป็นตัวหนังสือประมาณแปดถึงสิบหน้านะเอ้ยแปดถึงสิบบรรทัดต่อหน้าประมาณนี้ PowerPoint ที่สวย ถ้าเราอยากแคปหน้าจอเอาไปใส่ในห้องเราใช่ไหมครับ สมมติมันตรงของเราเป๊ะเลย กด Shift Command แล้วก็เลขสี่ Shift ค้างไว้ แล้ว Command ค้างไว้แล้วก็เลขสี่ Shift Shift ค้างไว้ Command ค้างไว้ ใช้สามนิ้วนะครับ แล้วก็เลขสี่ Shift Command สี่กด
นี่ค่ะ
ไหนกดยัง Shift ค้างไว้กดค้าง
กดแล้ว
Shift Command สี่ อยู่ไหนเห็น cursor ไหม เออเห็นไหมครับ เห็น cursor ไหม เราเลื่อน cursor ไปแคปหน้าจอ ไปจับมุมบน เออ เลือกเป็น select เออ select ไป ลงมาข้างล่าง มันล้น มันล้น มันล้นเดี๋ยวให้มันล้น โอเค ปล่อยครับ ปุ๊บ เราจะได้ภาพแล้ว มันจะไปอยู่หน้าเดสก์ท็อป เราก็อัปโหลดภาพตัวนี้ เรา เราไปที่หน้าเดสก์ท็อปครับ
คือคุยจะมีคนเห็นไหม
อ่า หน้านี้อยู่หน้าเดสก์ท็อป เราไปที่ Spatial ครับ
มันไม่กี่บางรู้ไม่ได้ส่งมันไม่
Spatial เราไปอัปโหลดใส่รูปใส่ข้างกำแพง เราไปเลือกกำแพงกัน นี่ปิดไปกัน เดี๋ยวปิดไปกันครับ สมมุติว่าเราจะเรียงตรงนี้ คลิกนะครับ เราก็ไป browse อัปโหลด อยู่หน้าเดสก์ท็อปเรา ตัวไหน เดสก์ท็อป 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 อ่า จะเป็นภาพ ภาพถ่ายหน้าจอ เปิดปั๊บ มันก็จะ เข้าไป เข้าอย่างเนี่ย
กำลังค่ะ
กำลัง โอ้ คิดนาน
มาแล้วค่ะ
โอเค เข้าแล้วนะครับ รูปที่ละรูปที่หนึ่ง เพราะว่าใน PowerPoint เขาเรียงเขาเรียงเขาเรียงลำดับไปแล้ว ถ้าเราไปหาเองรูปจะไม่เกี่ยวเห็นไหมไม่มีข้อความ ภาพที่สองไปเอาเหมือนเดิมครับ ไปแคปหน้าจอใน PowerPoint มา เลื่อนสไลด์ไปแผ่นที่สอง โอเค ถ้าจะเอาหน้านี้ Shift Command สี่ Shift Command สี่ มันจะเป็นไฮไลท์นะครับ เป็นรูปกากบาท แคปมา อย่าให้ล้น อย่าให้ขาด อย่าให้เกิน ปล่อยปุ๊บ มันอยู่หน้าจอแล้วนะครับ อยู่หน้าเดสก์ท็อป เรากลับมาที่ Spatial ครับ บวก เอ่อ คลิกที่กรอบก่อนนะครับ แล้วอัปโหลด select from device อยู่แคปหน้าจอจะมีเวลาบอกนะครับ เวลาจะเลื่อนไปใช้เบาสิบสองดิ สิบเป็นสิบนาฬิกาสิบสองนาทีเห็นไหมโอเค ดูเวลานะครับ ดูเวลา รูปที่สองก็จะถูกอัพเข้าไป นะ มันก็จะเรียงเป็นเหมือน PowerPoint
อื ม
แล้วก็
ค่ะ
PowerPoint ตัวตะกี้เราก็ไปใส่ในห้องด้วย เอาไปใส่ในห้องด้วย
ค่ะ
โอเคเนาะ
ค่ะ
วิธีการเอารูปภาพ PowerPoint ไปใส่ในห้อง เพราะเขาทำสวยอยู่แล้ว โอเค